สอนแม่ชีทั้งหลาย ในขณะรอรับบาตรให้มีสติอยู่กับตัว อย่าสอดสายสายตาไปที่โยมทั้งปวง ห้ามยิ้มห้ามหัวเราะห้ามชวนโยมพูด ไปด้วยอาการเหมือนอมน้ำไปในบ้าน พระพุทธเจ้าสอนให้สำรวมอย่างนั้น การรับบาตร ทอดสายตาตก แค่ช่วงแอก สองเมตร ไม่มองเกินนั้น ไปด้วยความสำรวม จะเกิดบุญแก่ผู้ให้มาก ไม่เกิกกากไปในบ้าน เป็นพระก็ไม่เดินดูดยา เอาบาตรห้อยคอ คุยกันเอ้าไป ผิดธรรมวินัย ไม่สำรวม